ดูดวงชาวราศีพฤษภ รูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณต่างๆบอกกล่าวเล่าสิบ นะครับรูปคือเห็นจะจะรสคือได้กิน นะครับไล่รับรสทางปากนะครับกลิ่นคือได้กิน นะครับเสียงคือได้ยินเสียง นะครับสิ่งเหล่านี้บอกได้เลยว่าคนคนนี้มาร้าย มันคบไม่ได้มันคือปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะครับผมในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ ครับผมเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบ ตั้งมั่นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับเอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หันคู่เกิดความแช่มชื่น นะผมเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมีดดาบปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงสิ่งต่างๆมันเป็นสัญญาณนะผมเพราะฉะนั้นถ้ารูปก็คือเห็นกันจะๆนะผมรสเราได้กินรสนะโอ้โหกินแบบนี้ กินศพชัดๆนะผมในปากมีแต่รสแบบนี้โอ้โห นะผมเพราะฉะนั้นเราแวดระวังให้ดี ชาวราศีพฤษภให้เราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างคนคนคนนี้มาร้ายนะ นะผมให้สังเกตในโชคชะตาสังเกตเอาเองครับ เพราะฉะนั้น ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง การที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ครับเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถ้าเป็นปีศาจจะเป็นยังไงครับกลิ่นต้องเหม็นแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นเราแวดระวังให้ดีอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองก็ต้องดูว่าเขาส่งมาจริงหรือหลอก การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านต้องไฟกับมัน นะผมคนคนนี้มาร้าย นะผมคบไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศแบบนี้แปลว่าเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จแปลว่าท่านต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังไม่ใช่อะไรนิดหน่อยยอมแพ้แล้ว นะครับสู้ก็แพ้ไม่สู้ก็แพ้แล้วจะสู้หรือจะแพ้ล่ะครับ ก็ต้องสู้ใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาหมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมาย ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีหมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับ ครับผมรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆ
ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคม สิบสาม มิถุนายน เป็นราศีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขาย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ จะส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนางานของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอโครงการใหม่ หรือริเริ่มแนวคิดที่แปลกใหม่ ให้กับองค์กร อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการเกิดขึ้น เนื่องจากดาวอังคารจะโคจรสู่ตำแหน่งที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาคุณควรระมัดระวังในการสื่อสาร และพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในที่ทำงาน ในช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานผลงานที่คุณทำมาตลอด ทั้งเดือนจะเป็นที่ประจักษ์และอาจนำมา ซึ่งโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณจะมีโอกาสได้พบปะกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมมือที่เป็นประโยชน์ในอนาคต ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างมั่นคงสำหรับชาวราศีพฤษภดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากแหล่ง ที่ไม่คาดคิด อย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนคุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เนื่องจากดาวเนปจูนอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือถูกหลอกลวงในเรื่องการลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นการได้รับโบนัส หรือผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำมาก่อนหน้านี้นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการจัดการกับภาระหนี้คุณอาจพบวิธีการชำระหนี้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือได้รับข้อเสนอที่ดีในการปรับโครงสร้างหนี้ ในช่วงปลายเดือนควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง หรือการท่องเที่ยว เนื่องจากดาวอังคารอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเกินตัวในเรื่องเหล่านี้ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสาร และการเรียนรู้จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการศึกษาและเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่าตนเองมีความสนใจในหัวข้อการเรียนใหม่ๆ ที่ไม่เคยสนใจมาก่อนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการขยายขอบเขตความรู้และทักษะของคุณอาจพิจารณาการลงเรียนคอร์สเสริม หรือเข้าร่วมสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่คุณสนใจ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการในการเรียนเช่นการมีงานที่ต้องส่งหลายชิ้น พร้อมกันหรือการเตรียมตัวสอบที่สำคัญอย่างไรก็ตาม ด้วยความมุ่งมั่นและการจัดการเวลาที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าศึกษาต่อหรือสอบเพื่อรับใบประกาศนียบัตรต่างๆเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และเตรียมตัวดาวเสาร์จะช่วยเสริมสร้างความมีวินัย และความอดทนในการศึกษาทำให้คุณสามารถจดจำข้อมูลได้ดีขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการนำเสนอผลงานหรือโครงการที่คุณทำมาตลอด ทั้งเดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และได้รับการยอมรับจากอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างโชคลาภ และการขยายตัวของธุรกิจแต่ในขณะเดียวกันดาวเสาร์ก็อาจทำให้เกิดอุปสรรคบางประการที่ต้องระมัดระวัง ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่สูงมากนักแต่คุณจะได้รับโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าใหม่ๆ หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์การตลาดและพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ ในช่วงกลางเดือนยอดขายจะเริ่มปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือไลฟ์สไตล์คุณอาจได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายสำคัญอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้าและการส่งมอบสินค้าให้ตรงเวลา ในช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายในเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจที่รุนแรงขึ้น คุณอาจต้องเผชิญกับคู่แข่งรายใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้บริโภคนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาขยายธุรกิจ หรือเปิดสาขาใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาตลาดและวางแผนแต่อาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการลงทุนขนาดใหญ่ ควรรอให้สถานการณ์ชัดเจนมากขึ้นในเดือนถัดไป โดยรวมแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภการรักษาสมดุลระหว่างการคว้าโอกาสใหม่ๆ และการระมัดระวังในการตัดสินใจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการเรียนหรือการค้าขายการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจร่วมกัน อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความเข้าใจผิด หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคตสิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและหาทางออกร่วมกัน ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องสำคัญ หรือการตัดสินใจร่วมกัน เช่นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้าน หรือการมีบุตร หากคุณกำลังคิดเรื่องเหล่านี้ ให้ใช้โอกาสนี้ในการหารือกับคู่ของคุณอย่างละเอียด สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีโอกาสได้รื้อฟื้นความรักและความโรแมนติกอีกครั้งการจัดเวลาสำหรับเดทไนท์ หรือการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันจะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับความสัมพันธ์ ในช่วงปลายเดือนอาจมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจคู่ของคุณแต่พยายามอย่าด่วนตัดสิน หรือแสดงอารมณ์รุนแรง ให้ใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายการแก้ปัญหาด้วยความใจเย็นและเหตุผลจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณอย่างเห็นได้ชัด ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ โดยไม่คาดคิดอาจเป็นการแนะนำจากเพื่อนหรือการพบกันในงานสังสรรค์ให้เปิดใจ และพร้อมที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ สำหรับผู้ที่กำลังคุยหรือศึกษาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งขึ้นอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกหรือบอกถึงความตั้งใจของคุณแต่ก็ควรทำด้วยความจริงใจ และไม่เร่งรีบจนเกินไป อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักในช่วงกลางเดือน เนื่องจากอาจมีคนเข้ามาในชีวิตที่ดูน่าสนใจแต่อาจไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณในระยะยาว ให้ใช้เวลาในการทำความรู้จัก และพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจผูกมัด ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ หากยังไม่พบคนที่ใช่อย่าเพิ่งท้อใจ ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักความมั่นใจ และความสุขในตัวเองจะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะสม สำหรับผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่เดือนนี้อาจมีโอกาสได้พบกับคนที่น่าสนใจแต่ควรระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและนัดพบกันครั้งแรก ในที่สาธารณะเพื่อความปลอดภัย สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแต่ก็มีความท้าทายที่ต้องระมัดระวังเช่นกัน สำหรับคนมีคู่การสื่อสารอย่างเปิดเผยและการใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้นในขณะที่คนโสดมีโอกาสที่ดีในการพบเจอคนใหม่ๆ และเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญคือการรักษาความสมดุล ระหว่างการเปิดใจรับความรัก และการรักษาความเป็นตัวของตัวเองการใช้สัญชาตญาณและเหตุผลควบคู่กันไปจะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องความรักได้อย่างชาญฉลาด ท้ายที่สุดจงจำไว้ว่าความรักที่แท้จริง เริ่มต้นจากการรักตัวเองใช้เวลานี้ในการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อให้คุณพร้อมที่จะมอบและรับความรักอย่างเต็มที่